ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ จ้ำแจ่วแมงแคง อื้อหือ หน่อไม้ต้มอ่อนๆ หัวข่าอ่อนๆ พี่น้อง ปลาดุกย่าง พี่น้อง มื้อนี้ต้มหัวข่านะครับพี่น้อง โอ้โห เดือดๆ เลย เดือดๆ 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 ต้มหน่อไม้ ลวกผัก ต้มผักนะครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวก็จะตำแจ่วแมงแคงพี่น้องเอ้ย มากินกับผักต้มผักลวกเฮานี่ละ แซ่บๆ นำกันครับ มานะครับพี่น้อง มากินข้าวแซ่บๆ นำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้โห มื้อนี้มีหน่อไม้ต้มนะครับพี่น้อง นี่ มีข่าอ่อนๆ ต้มคือกันพี่น้อง ก็มี นี่ ผักลวกผักต้มเฮานะครับพี่น้อง กับปลาดุก ได้แจ่วพี่น้อง มื้อนี้ได้แจ่วนี่ ได้แจ่วแมงแคงนะครับพี่น้องเอ้ย มีผู้ใดเคยกินแจ่วแมงแคงบ่นะครับพี่น้อง มากินข้าวแซ่บๆ กันครับมื้อนี้ แจ่วแมงแคง หน่อไม้ต้ม หน่อข่าต้ม ผักลวก กับปลาดุกย่างนะครับพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง มากินข้าวแซ่บๆ กันครับ ข้าวนึ่งมาใหม่ๆ ฮ้อนๆ คือเก่าพี่น้องเอ้ย ใส่จักปั้นกันนะมื้อนี้ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย แจ่วแมงแคงนี่ จ้ำจักบาทกันนะ หอมห่วยๆ กับปลาดุกย่าง โอ้โห หน่อไม้ต้มพี่น้องเอ้ย มาเลยครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มากินข้าวแซ่บๆ นำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้ครับ มากินข้าวแซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ แจ่วแมงแคง หน่อไม้ต้ม ข่าต้ม กับปลาดุกย่าง อ่อนๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ จ้ำแจ่วแมงแคง หน่อไม้ต้มอ่อนๆ หัวข่าอ่อนๆ พี่น้อง ปลาดุกย่าง ผักลวก ลวกมาพอตึงๆ แบบหวานๆ พี่น้องเอ้ย ปลาดุกย่างนัวดีครับ เดี๋ยวคำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย จับ มาพี่น้อง อ่อนดีครับ หน่อไม้ต้ม นัวเป็นนัวปลาดุกย่าง พี่น้อง ข่าอ่อน ต้ม แต่มันมีหม่องแก่นเปลือกมันหม่องนี้แหละพี่น้อง มันยอดมันเนี่ย เอาแต่หม่องอ่อนๆ มัน คุยแจ่วแมงแคงหน่อยพี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ หอมแมงแคง คันพี่น้อง FC คนดูผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์มาได้นะครับพี่น้อง ยังจำได้บ่รสชาติแมงแคงเป็นรสชาติแนวใดนะครับพี่น้องเอ้ย แมงแคงตำแจ่ว แมงแคงตำป่น ปลาดุกย่างนัวๆ ได้การครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง ปลาดุกย่าง ผมใส่คำใหญ่ๆ กันนะ ผักเขียวๆ เนี่ย จกเขาเยอะปั้นหน่อยๆ กันพี่น้องครับ ไปเลยปั้นนึงครับ สุดยอด หน่อไม้ก็อ่อนดีแฮง ลอกอีกพี่น้องเอ้ย ลอกมองไปปลายมันออก นี่ ต้มข่าอ่อน ใส่จิ้งหนอกันนะพี่น้อง กำลังแซ่บ อันโทรศัพท์ก็จะเป็นอย่างไรพี่น้องเอ้ย เวลามาถ่ายคลิปถ่ายอย่างนี้ มันนำบ่ทันนะ จักมันเป็นจังได๋ สงสัยเครื่องมือทำมาหากินใกล้สิฮ้างอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย สงสัยสิได้ออกใหม่อีกแล้ว ใช้งานยังบ่คุ้มค่าอยู่ ยังบ่พอ 5 ปีอยู่ สิฮ้างอีกแล้ว อ่ะ ลอง หวานลำเทียน หน่อไม้ก็ได้ อ่อนดี หวานพร้อม ต้มหน่อไม้อ่อนๆ ต้มข่าอ่อนๆ ลวกผัก ตำแจ่วแมงแคง เข้ากันดีพี่น้องเอ้ย ข่าอ่อน ข่าอ่อน กินบ่ได้พี่น้อง สุดยอดพี่น้อง แซ่บคือเก่า อาหารอีสานบ้านเฮาก็ได้ ต้มข่า ต้มหน่อไม้ ลวกผัก ดุกย่าง ตำแจ่วแมงแคง สุดยอดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ได้ แซมพ่อบ้านอินดี้มาชวนพี่น้องกินข้าวแซ่บๆนำกันครับ ทุกอย่างว่าดีครับ ลาบปลาดุกมากินกับผักลวกผักต้มมื้อนี้ บ่ ที่เข้ากันดีคือเก่าพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วก็ได้ จัดลาบปลาดุกมากินกับผักต้มมื้อนี้ นัวแซ่บ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปพ้อกันใหม่กับคลิปหน้า EP หน้าครับ นัวแซ่บ สุดยอดครับ คลิปนี้อีสานแท้ๆ ตำแจ่วแมงแคง หน่อไม้ต้ม หัวข่าต้ม ผักลวก ปลาดุกย่าง สุดยอดครับ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขั่วแมงแคงตำแจ่วนะครับ พี่น้อง กินกับผักต้มผักลวกแซ่บบัดนี้พี่น้องเอ้ย เคยเห็นกันบ่นี่พี่น้อง แมงแคง แมงแคง